สองเวิร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างกรและอ่านนะครับดูที่อ่านเรื่องก่อนครับ
อุ้ยตีอ่ะ
ใบนี้สมมติเป็นแฟร์แฟงนะครับ แฟร์แฟงร่างใหม่
ร่างใหม่
แล้วมันโกงจังนี่
โอ้ย
แต่แม่งตัวไหนครับ
แฟร์แฟงเอสดีไหมชื่ออะไรนะ
ลิลิ limit แล้วนะครับ
อ่าอันนี้ไปเสริมมาตอนแรกนะครับ
ไม่ใช่อยู่ในเกตอะครับ มันขึ้นได้ไงนั่นน่ะ
โอ้ดูแกก่อนดู
โอ้ทิปเปิลเกตอสครับ
อันนี้ก็ได้
จ่ายสี่แล้วบาท
อยากได้เกียรติเลยโอเวอร์คิว
โกงเกินครับ
โอ้ย
ทุเรศเกินอะครับ มืออย่างนั้น
สกิลดิส
ดิสเกจัวครับ
ได้ได้ได้งั้น spoil ไปแล้ว
โต๊ะข้างๆนะครับโต๊ะข้างๆนะครับ เล่น battle นะครับ เล่น battle
เวทกับแตนหนึ่งเทา
จ่ายสาม
สองใบ
เจเจคึกแบทเทิล
อ่านะครับโต๊ะข้างๆเล่น battle สองโต๊ะเลยนะครับ ตอนนี้
เกตชัว
อ่าจัดเลยไหม
ไหนอ่ะสองต้นเลยเหรอ
ใช่ก็อนุด้วย
อ๋อนั่น
ใช่
ไม่เล่นวัชวัฒน์เหรอ
เขาแบทเทิล
ขอประกาศออกคลิปเลยนะครับ ใครที่เก่ง battle จากทั่วภาคใต้นะครับ หรือว่าทั่วประเทศมาเจอเราได้นะครับ เจสสิก้า
เฮ้ย อะไรอ่ะไอ้
นักซูมิเปล่านักซูมิเปล่า
นัสมีนะครับ
อ่าทำลาย สปีชีส์บีพีไม่เกิน
อีวานสตังค์ พร้อมเจอทุกคนนะครับ พร้อมเจอทุกคน
รวมกันบีพีไม่เกินห้าพัน
พูดเหมือนเป็นดาราดังเลยครับ พูดเหมือนกับแบบจัดงาน meeting เกมเมอร์อะครับ
ได้นี้หน่อย
เฮ้ย
ไอ้กูไปไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตัวไรโกงเกิน
นะครับ อิสนะนะครับ
รู้ไหม
ใครเจอ
อิสระให้เอาประเทศครับอิสระบอก
ใช่หนึ่งไลท์
ใครเก่งจากระดับประเทศนะครับ มาเจอกันได้ครับที่นครครับพร้อมชนพร้อมชน
เฮ้ยลงมานี่หว่า
ยังไม่ได้ใช้อันนี้
ลงหนึ่งเลย
ใช่
เฮ้ยเปิดเบสเลยสองอีกแล้ว
จำเป็นเลยเหรอ
เอาไม่เปิดเอาไม่เปิด
อุ้ยเดียวเหรามาแล้ว
โอ้ยมือบล็อกเกิน
ได้เกตพัส
โอ้อือเกิน
คอและดรอ
โอ้โคตรเหี้ยเลย
ยากแล้วว่ะก่อน แต่ส่งแล้ว
โอ้
ก่อนน่าจะยากแล้วแหละ
ได้สองเกตโง่ๆเลย
อืม
ใช่
เกมบอกว่าต้องตัดบอร์ดเพื่อนอ่ะง่ายๆมันก็ต้องตัด
ได้ได้
โง่ๆอีกแล้วเหรออยากไปนะโง่ๆริมทะเล
บอร์ดให้ได้ ในเรียกว่ามันก็ตัดบอร์ดอยู่แล้ว
ใช่ไหมเอ้ยตีสองทีไหม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นเป็นมีม
บอร์ดอื่นคิดอะไรไม่ออก
โอ้ยบาร์
อืม
เจ้าสาม
เดี๋ยวเรามีโซไหม
ลงโอ้ย
และ
มีมี
มันลงโอ
มีอยู่
ยกบอร์ด
อีเฟกไม่มีวางมันได้จะไปจะไปจะลงดาเมจไหม
เอ่อ
อันนี้มีอีเฟกไง
ตีไอ้กามิกาครับตีเดียวเหรอ
ถ้ามีโซคอทำอะไรได้วะ
ได้เกียรติ
มีพีเดไหม
เททีไหม
ชี้พลังบวกห้าพันคนนี้
เททีไหม
มีเป็นในเทสสองคีย์ครับ
แค่สองทีแสดงว่าเข้า
ใช่แล้วครับ บวกพลังห้าพันแล้วตัวนี้
อ่า ตายเสร็จยก
โซกะ
อืม
แล้วก็ไอ้นี่จ่ายเป็นเจ็ดพันครับ
อ่าใช้เลสจะคอนี้
อ่าพี่ถ้าผม
ตีบัต
ลดคอร์สครบมันเป็นคอร์สห้า
ใช้อันนี้ เออเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
มีลดหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
อ่า
มันต้องรอก่อนมันต้องรอก่อน
จ่ายหนึ่ง
เกตบัตตายนะ
อะไรวะ
ตีไอ้นี่
ลงสปิริตที่ไม่ใช่บูรวมต้องลงในสภาพวางบอร์ดครับโอ้ย
เกินไปว่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่เหรอมันมันตายได้จั่วด้วยนี่อันนี้มอนเตอร์ถูกทำลายสำเร็จได้จั่วด้วย
อ๋อ
เฮ้ยอัติเมต
แซกิฟายนำลงดอกไหมอะทำลายเหรอเป็นการ
โอ้ แล้วก็
ผ่านเทิร์น
ทำลายเหรอ
ตีตีกลาง
เลยเจสสิก้า
แซกิฟายนี่เป็นการทำลายเหรอ
ขอลงบอร์ดเลย
นำมันดอก
ทำไมติเมต
ประกาศเลยได้ปะ
อ๋อ มันตี
มันต้อง
อันนี้
จากมือ
final ไหมอ่ะ
final phase
ระเบิดใช่ไหมอ่าพอมึงสองตีเออระ
เออ
อันนี้กูตีใส่
ระเบิดก่อน
ตีเข้าไง
กลาง ใช่ไหม
อ่าปั๊บ
ใช่ใช่
อ่ะยัง final phase อยู่ทำอะไรไหมลูก
ยังไม่ final ทีละ
อ๋อยังเหรอ
เช็ค
อันนี้ final แล้ว
ยัง
อ่าอันนี้
อุ้ยมีด้วย
เวลามันมันจะยืนที่
มันตีหมดเลยไหม
คือ
ตีออบอร์ด
ตีอบอร์ดครับ
ถ้าคอสน้อยกว่า
แต่ถ้าการทีเดียวคือจบ
จะ
ตีอบอร์ด
ได้
โอ้ยลงสภาพวางนอนครับยับ
ตีเข้าไปด้วย
อ่า
ยี่เท่าไหร่
อ่าคอ
สาม
แล้วถ้ามีเพนเทจะเข้าหก
โซกา
ถ้ามีจังโซจะเข้าเก้า
ตัวลุก
ใช้ได้เลย
ตีออบอร์ดสามคลิก
อืม
อันนี้คือลุกใช่ไหมลูกลุกเหรอ
แป๊บหนึ่ง
ลุกจากอะไรอ่ะ
ลูกจาก
อุ้ยอินทูฟอยด้วย ลุกได้ ลุกได้
จำได้ที่เคยทำ
แบนแล้ว
ดูทรงแล้ว
ไม่ผ่านสี่
น่าจะแพ้แล้วนะครับ
มาเลย
ใครแพ้ลูก
ผมนี่แหละ
เอาเลยทำเต็มที่แล้ว
ผ่านแล้ว
มันทับว่ามันดูดอะคอนมัน อะไรนะ
ทับไหมอ่ะทับ
ลงทับ
ครับ
ถ้าดูพี่เอามาวางกลางนะ
ไม่ใช่ไม่
โอ้ย
ไม่ไม่ใส่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
สี
อะไรอะ
ไม่ได้ครับได้ครับ
ไม่ใส่ด้วยเหรอ
ลงนี้ไม่ใช่อะไร
ระเบิดไม่ได้จั่ว
อุ้ย
ในในเพลงไง
ไม่ได้ช่วยอย่างนั้นเหรอ
น้องโม
ยี่สิบสอง
ในพี่ไม่เคยวางกลางให้เลย
อืมนั่นหมด
ตัวหนึ่ง
ไม่สู้มา
อ่าเอาขึ้นมือหนึ่งอ๋อ
มัน
เราดัน
อะ
โอ๊ยตายอนาถมีวิชาอยู่ครับ
ลงโม
วิชาอะไรลูก
แล้วแล้วแล้ว
วิชาการเอาโลโจโลโลโจโล
โลอยู่โลก
ไม่กูมีแค่เนี้ยเอ็นเอ็นสอง
โลโจโล
เออเออ
บัฟ
โจเกียร์ต่อมันก็ไม่เกียร์เหรอ
กันครับ
อ่าหนึ่งศูนย์
ถุย ถ้ามีคนไม่ตายอีกใบกับอีกสองเกียรติน่าจะชนะ
เอ้ยเด็กเด็ก
ฝั่งนี้ก่อนครับนะแมตช์สองแมตช์สอง
ก็ ก็พี่ ไอ้นั้น
ลงมาสีแดงสองตัว
ไอ้
เอ้ยชิ
โซลามิ
อะไรวะ
อุ๊ย
ไอ้ลาไอ้ราศีหยงเขียว
ชิบหายแล้ว
เนี่ยถ้าเราไม่ไล่ถ้า
ห้ามห้ามเอาคอออก
โอ้ย
เฟิร์ส เฟิร์สมาแล้วเฟิร์สต้องมาแล้ว
ผ่านอะไรประเด็น
แล้วแต่ก็กูไม่รู้อ่ะ
มาเลยเหรอ ตัวแฝง
ฮะ
ก็กูไม่รู้อ่ะ
เอา
ก็แค่ปิดในโซเดียว
วันเดินคิวต้องมาแล้ว
สามใบ
อ๋อไม่รู้
วันเดินคิวมาแล้ว
ไม่ลงแต่ได้ไง
โอ้เกิน
เกือ
อย่าได้แล้วนี่
เหี้ยเกินมือ
ยอดไปเลยอะตรงไหนดีวะ
เจ็ดเดียวเปิดเปิด
เกจัว
อืมอืม
จัวมังกร สุดยอด
มีแฟนไหม
นี่สินะ พลังแห่งลูกรักของเด็ก
มี
อะไร มันไม่ใช่วะ
ไปได้
เก็บมังกรสุริยันสองใบ
ฮะไม่ใช่วะ
แล้ว
อ่ามันจ่ายสองเกตก่อนแป๊บนึง
จ่ายสามบึ้มเบสชับเลย
เด็กไอ้โอ๊ต
เอาใจเกตเดียวนำไปสู่กองเข้าโซ
ไอ้สัตว์ปริมาณแม่งเลยไอ้เหี้ย
ก็รับแค่คนเดียว
แล้วต้องเก็บใช่ไหม
เก็บมังกรสุริยันสองใบเพื่อ
อ่า
มีแฟนเอาไหม
เสิร์ช มังกรสุริยันที่เป็นไอเทมหรือมอนไม้ตายได้
มีแฟนเอาไหม
ไม่มี
ตีตีตีไอ้สัตว์ตี
ตี
ตีตีหิวหิว
เปิดเบิร์ดมา
เอ้ยแล้วมันต้องการเป็นหกด้วยนะ
ตีตี ตีอ่าตี
ก็ใช่มันยากเลยวะ
บึ้มมา
เดี๋ยวอ่าแฟดแฟดไหมแฟดไหมแฟดไหมก่อนมีไหมแฟดไหม
อีกเพิ่มนี่ วางไปห้าเมตรเลย
หยิบบอลสเตอร์ไม้ไต
เอ้ยกูขอเปิดด้วยระวังไว้ด้วยนะกูอาจจะติดหน้ามึงกลับก็ได้เวลา
บึ้มมา
บึ้มบึ้มนี่
เปิดเนี่ย
โอ้ทำไม
บึ้มมาไม่เกินสามนี่
โหดจังเลย
ขอต้องมี
เบิ้ม
โหดจังเลยครับ
หนึ่ง
หมื่นห้า
หมื่นห้า
บึ้มมาตัวไหน
หนึ่งตัวนี้
ก็
เลือกเอา
ตี อ่าแปดพันเราเท่าไหร่
อันนี้หุ่นงู
เออไม่ตาย
สี่หมื่นสองเลย พูดไปก่อนว่าไม่แฟดพร้อมจะ
อุ้ยตายเลยวันนี้
ใช่ไหม
ป้องกัน
แล้วมีตัวเดียวอ่ะ
มี
จริงอ่ะ
มีสิทธิ์ไหมว่ามีสิทธิ์เนาะ
อ่า
มีผมไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
พี่เหลาไม่เอานะ
เราป้องกัน
ผ่าน
เออนอกจากผมจะ
ก่อนพอ
เฮ้ย
เปิดเทพ
มาว่ะ
ถึงเวลาผมก็ได้อะไรครับ มัง
มาแล้ว
ต้องเปิดเทพแบบสุดๆ
แล้วออกกันเบิร์ดเกมไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตายอยู่ดีนี่หว่า
อ่าทำอ่าทำลายไปเปิดครับไอ้ตรงเปิดไอ้ฟัด
ตายอยู่ดีว่ากูนี่ตาย
ทำไม
ตัวสอง
โอ้ย
โล่นรกสี่ใบ
จ่ายสาม
แล้วก็โล่มังกรแดงสองใบ
อ่าจ่ายสอง
แบทคอเลยไหม
ไม่พอ
ทำลายเน็กซัสไป
สองคิ
มี double มีอะไรไหม
ผมจะไม่บอกแล้วอยากแพ้เมื่อกี้
ไม่มีอะไร หนึ่งสองคิ
เลิกกันแล้วผมเองเลยเมื่อกี้
สองคิ ไอ้เหี้ยบาดเจอนี่
เอ้ยรอด
ไอ้นี่ทำไมได้ double อ่ะ ได้ double แต่แรกเหรอ
มันมี double ตั้งแต่แรกแต่ถ้า buddy ผมเลสอยู่ ผมก็จะได้ตัวตีด้วย
เอ้ยอะไรนี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโคตรบอดเลย
แต่ผมไม่มีช็อป
ไหม
buddy เลสอะไร
ยิด
ใจเกตเฮ้ย
ลงลงมานะ
มาแล้ว
เออเรื่องสแตนอะไร
โอ้ยนี่ระเบิด
ยิระเบิดไอเทมได้ไหม
เไอเดียวกันทุกอย่างอ่าอ่ารับด้วย
item คือต้องทำแล้ว
เราไม่มีอะไรทำแล้ว
อ๋อลงในสภาพเลสด้วย
ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถการคู่แข่ง
เราไม่กล้าเอาตัวนี้ไปสังเวยด้วยเพราะ
ระเบิด
โซคาโตะ
งั้นเรา
skill ไอ้นี้เมื่อกี้ยกได้เกต skill ระเบิดสำเร็จได้เกตได้จั่ว
อะไรวะไอ้นี่ต้องลงในสภาพเลสด้วยยันแม่กูลืม
ระเบิดไม่เกินเจ็ดพันคน
เฮ้ย
ตาย
แต่ต้อง
ไม่ต้อง
บ่นี่ตายบ่นี่
แต่ต้องนรกแต่ว่า
ไม่ต้องเล่น
เปิดแป๊บเปิดอีกแล้ว
ไอ้ก็เดินตี
อ่า แล้วเช็คเงื่อนไขว่าเราสามารถ
เอาเลยต่อ
ไม่ลุกลุกแล้วลุกแล้วเพื่อตีได้เลย
อัญเชิญได้ไหมโอเคต่อ อ่าก็มี
ไม่ใช่มัน
เอาไอ้
ไอ้ให้
ลงไปเลยไม่สนละ
ต้อง ใช่ใช่เราต้องทำให้เสร็จทุกอย่างเอ้ยไอ้
มาดิครับ
ไป
มอนต้องเสร็จก่อน
มึงกะว่าเธอตีโง่ๆเลยเหรอ
ก็เทียบเหมือนว่าเราจะเอาคอจากไหนมาวางก็ได้
เอ้ยกูจะว่าเธอตี
มันก็ไม่ตายอยู่ดีป่ะ
เมื่อสวิตนี้โจมตีระบุ
ก็จาก reserve ก็ได้แล้ว
ไม่สน
สวิตคู่แข่งหนึ่งตัว
จากนั้นเอาจากเพื่อนมาก็ได้ให้อมให้เป็นแม็กแมนที่
สามารถโจมตีแต่ในสวิตนั้นได้
ลงแม่งเลย
แพ้
ทิ้งระเบิด
ระบุมา
ห้าไม่ใช่ไหม
มอนกูอีกแล้วสินะ
ไม่เอาไม่ระเบิดดีกว่าลงเฉย
มีหมดแล้วพี่ ไอ้เหี้ยกู
แล้วมึงจะลงทำไมวะ
ๆสองกูจะลง
ปีเท่าไหร่
กูจะจัวไอ้กูจะจัว
ได้จัว
หมื่นเดียวกูแปดพันตายก็ได้
หมื่นหนึ่ง
อ่าไอ้นี้เมื่อเข้าตีในสนามเราถูกทำลาย
นี่ไงครับ
ตอนนั้นเราก็จบ
ชุ
รับไรไม่ได้
จัวแล้วก็เดี๋ยวไม่
ห้าหนุ่ม
จะโอเวอร์เทิร์นรีชี
เอาคิว
ห้าเอง
ให้ข้างนี้แล้วกัน
โกวิท
พันห้าหนุ่ม
ผ่านไหม
แพ้เลยแพ้
สาม เฮ้ยกงเกิน
อ่า
งงเกิน
รอนี่
สอง
นี้มันจะยูนิเกอร์นะ
โอ้โหอะไรวะนะ
ไอ้นี่ทำอะไรนี่
ใช่
โลดอะไรได้เกต
มันแสกมาแล้วหมุนไม้อ่ะ
ยิงแม่งเลย
โอ้
เท่าไหร่
มันสามสีแล้ว เออสี่สี
สี่
วิ่งทำได้
แล้ว
หนึ่งสองสามสี่
ข้อเสียของมันคือว่ามันอ่อน
กูผ่าน
เข้าเทิร์นกูชนะสินะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกิน เออ
จัว
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะมึงใส่ตัวนี้เว้ย
ชาอะไรดีนะ
ใส่
เดี๋ยวนี้ใส่ฟรีเลยไม่ใช่ตัวเหี้ย
ชั้นนี้แหละ
ไม่ปริมาณไม่ใส่ได้เบื่อ
เหี้ยไม่น่าลงไปหมดเลย
อ๋อโล
ประกาศ Battle Phase
ตัวอะไรอ่ะ
ชี้ดิ
โม่สองอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยตอนผมเปิดผมต้องได้คอยออกจากนี้ด้วยดิ
ไอเทม
โอ้ย ยิงไม่
ไอ
เก
ได้
เวทมนต์
ิน
เหี้ยไม่ได้เกตจัว
ขับจากมือ
กลางเป็นสอง
ตายตายตาย
ตายตายตาย
อ่าหนึ่งหนึ่
โลโลเยอะเกินโลเยอะ
กลัวที่ไหน
เฮ้ยตรงนี้ผมต้องมี
เกิน แต่ไม่
งอ่ะ ตาตัดสินนะครับฝั่งนี้เริ่มก่อนครับ
โอเค
กัน
อุ้ยมืออุ้ย
เก็บไว้สุ่มหนึ่งก่อน
อุ้ยมือที่เหมาะกับเจอไอ้นี่กัด
ลำไรลำไรลำไร อ่าไม่แฟดด้วยไม่ไม่แฟด
ลุก
มือแปดไหมอ่ะ
ต่อเจส
อันนี้แล้วทีนี้เราก็จบเทิร์นครับ
อยากพูดเลยหวันไหว
สู้สู้ต่อ
อ๋อจบจบไปเถอะไม่ไม่เป็นที่ที่เก็บไว้ก่อน
โอ้บอดเกินมือ
เราชนะกี่ใบเลสอะไร
อะไร
แต่
เพื่อ
นะมันบล็อกเกิน
โอเดินเอาคอออกสองเม็ด
อะไรวะ
เออวะ บอกแล้วว่าต้องใส่ไว้ก่อนไม่ไม่ถ้าจะ
กูแพ้แน่ๆเลยสัตว์ดูทรงแล้ว
กลัวกลัวกลัว
เอาอ่ะ ถ้ากลัวเอาแบบนี้
อ๋ออะไรก็แพ้ไปลูก
ผ่าน
เมื่อน่ะทำลายที่เห็นเรา
เขาโดนจัว
อ้าว
ไม่ได้แค่เราก็เสียแล้ว
โอ้
นิดหน่อยเองนะ
โอ้แล้วมือเปล่าสองตาติดคืออะไร
โอ้
เออเอาไปไป
อื้อหือตบตึก
ระเบิดบอก
เฮ้ยมึงก็ช่วยกันจับ
ไม่
ระเบิดบอล
นะ ก็กูเล่นไม่เป็นอ่ะ
ตึก
เรียกเราจะดีกันไม่ขึ้น
ไอเนี้ยยังไม่ต้องกลัว
โม่อะไรเนี่ยกู
โอ้ย
เพื่อได้หยิบจากดอกปะเนี่ย
เดิน
สามนี่ เริ่มเลยนะ
มั่วเลยดีกว่า
บุฟเฟ่ต์เหรอ
ผ่าน
ขนาดนั้นเลย โลกจิตจัง
เพิ่มเล่นไปก่อน
อืม
อ่าเมจิกนะเป็นเมจิกนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
มีแค่
นี่ไงสัตว์
อ่าตีแล้วผ่านเลยเนี่ย
แป๊บนึงนี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไม่มาเลซัสตอนตี
อ๋อ
เอา แล้วก็ใช้เบิร์ดแดงตอนเงื่อนไขตรงจับมือได้
มีไอ้นู้นดีกว่าอันเนี้ย เผื่อได้ใช้
อ่าด้านนี้นะสองเวิร์นสองเวิร์น
ไม่ได้ คอย
วัวเดียวเลยตาดอกมัน
มันโหดไปไหมอะไร
ผ่าน
สนามไหม
เมกาคอยเดี๋ยวว่ารุ่นมานี่นะเดี๋ยวค่อยไปจ่ายเด็ก
ถ้าในสนามมีสองเวิล เกจวนะ
เด็กทุกดาบอะรู้จักไหม
ตัดสินตอนนี้แหละ
โหจัง เดี๋ยวเอาของยุ่นมาใส่ให้หมด
เออมึง
ตอนนี้เลยเหรอ
เกจั่ว
ใจสามจัวสองตอนนี้เลยอย่างนั้น
อยากเด็กดาบ เนี่ยเด็กดาบเอาของรุ่นยุ่นมาไอ้มูชนะเลย
ดีใจเหรอ
ไม่ผมเล่นใส่แต่ตีอย่างเดียว
โคตรเดียเลย
เออโคตรเท่เลย
แพ้มึงในกูเนี่ย
เพว่ามึงดูมือกูก่อน
มาเอามาจากคนเรา
มึงมึงดูมือกูมานี่กัน
โคตรปริมาณเลย
โคตรเดียเลยทำไม่ได้
เอา slow play ครับ
หรอ
อะไรไหม
ออกออกเกิน
ไม่ได้ตัวด้วยไอ้สัตว์
อุ้ยถอยออกสาม
ลง
โหเล่นอะไรได้บ้างวันนี้
เมื่อลงโซ่
อ่ารัดมันเองได้พอ
คอจวน
เอามึงเล่นไปเถอะกูยังไม่มีอะไรเล่นเลย
เงื่อนไข
ก็อย่า slow play ลูก
อ่า
อ๋อเดี๋ยวดู
ไม่มีอะไรก็ตีจบเพื่อนที่
การ์ดในมือก่อนว่าอะไรบ้างแล้วก็ดูมอนที่
ผ่านเลยครับ
โอ้
เพิ่มตี
ย
มันจะ
อ่าไอเนี้ยดูเงื่อนไขก่อน
หรือว่าเขาจะเป็นแชมป์บานา
มันรอด
รอดูก่อนตัว
เซตเบอร์เฮียอะไรเนี่ย
ตัวที่ตีมา
เซ็นสองใบนะไม่ให้
เซตได้ทีละใบเปล่า
เดี๋ยวชาร์จก็ไม่ถึงไม่
เล่นการ์ดได้ทีละใบเปล่า
ไล่
ช่วยเลย
ไล่
เออต้องอย่างนั้นดิ
ยัดยัดไปก่อน
อ่าใครไหมมีไหมใครตามใครตามมาแกร็บมาไหมไม่มีนะ
แค่บอกนั่นแค่บอก
สองคิด
โอ้ย
ตีชีวิตตัวเอง
ลงมาตัวหนึ่ง
ตามแข่งมาไหม
จั่วเอ้ยนี่กี่คิก
อันนี้สองอันนี้สอง
ไม่ไอเนี้ย
ไม่อยากเล่นดีกว่าวะ
ขอไม่กัน
ต้องลงในเทียนี้ได้
ผมแพ้แล้วนี่
จั่วดิ
หนึ่งสอง
แล้วเกตคนลงขึ้น
โอ้ไม่ขึ้นเลย
สองคิด
ลายเนี่ย
โอ้โห
มาแล้ว มันแสงแล้วโอ้รับไม่ได้
เพลงว่าที่ไม่มีเฮียเฮีย
นั่นนะมันแสงนะ
แม่งซ้ำทั้งนั้นเลย
แสงวาบแสงวาบ
ไอ้เหี้ยจบ
ส่วนตอนนี้คือเอาไว้
โอ้
ไอ้เหี้ยจบจบไปนะไม่อ่าตอนต่อสู้
บล็อกใช่ไหม
เอ้ยโอ้ยังไม่ขึ้นอีก
จะได้คอเพิ่ม คอมา
มันแสงเกินว่ะอัดคุงทำไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่ยอมแจกเด็กไอ้
อีหยังมัน
อืมมีมีแล้วเกินว่ะ
ใส่ใบนี้ด้วยเหรอเด็กปริมาณเดี๋ยว
ยกไม่ได้
โอ้ยยกไม่ได้
ปริมาณจะหมุนตัวเลย
ทำไมยกไม่ได้อะ
มีปราสาททรายไง
ไป
ยกภาษาไทยก็ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วลงไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ยก
ในนี้มันยก
แต่สามลงนี่
ไม่ได้
ใช้ได้ปะ
ลงมาสีแดงดอกตัวตัวละเม็ด
ในเนี่ยมันยังไม่เป็นด้วย
ไอ้เนี่ยตอนแรกมันจะไม่รู้สึกคุ้มเท่าไหร่อ่ะ
แต่ละทีต้อง
ก่อนลงมังไอราชันเขาได้โดนโดนเด้งได้
แล้วไอ้โบไดไม่ขึ้นนี่
แค่นี้
ไม่รู้ครับ
เนี่ยขนาดนี้อะเราสนเงื่อนไขเราใช้สองใบได้อยู่แล้วเรา
เธอหน้ากูก็ตีสี่คิงโง่ๆแล้วผ่านเทิร์นนี่แหละ
จริงเหรอจริงไหม
ไปหนึ่ง
มันคอกลางไว้ตัวหนึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เราเราจะเรียกสดไปเนี่ย มันไม่โกงจัง ไม่เอาอันนี้อะเซตแล้วก็ไม่ไม่รอแห่ดิรอแห่เลยดีกว่าเออใบนี้ง่ายเอาลงมาง่ายกว่า
สามเกมไปเลย
อุ้ย
เดี๋ยวนะทำอะไรได้วะ
มีด้วย
เออ มันมีแต่ไม่มีไอ้โบไดก็เท่านั้นแหละ
อุยเหลือแปดเลยเหรอเยอะจังวะ
อ๋อเข้าใจหลอดด
ไม่ใช่เลยไม่ดีกว่า
ใครแปด
ราก้อนบราฟิลถูกมันก็ถูกของ
ถ้ามันตีอยู่กลางหมดอะนะแต่มันคงไม่ตีกลางหมดหรอก
แล้วก็ลงลงอันนี้อ่ะไม่ต้องอ่ะไม่ต้องลงก็ได้นั่นอ่ะเอาไว้รอเพื่อน
ผมไม่ตี กลางตี ตี หนึ่งและหนึ่ง
แล้วก็หวด
เอาละนะ หนึ่งหนึ่ง
ผ่าน
อ่า ตัวที่บวช
เฮียไอ้โบไดกูไปไหนวะเนี่ย
ตัวแสง ไม่รู้จะรู้กูเล่นได้แล้ว
เช็คได้ที่จะง้างเบอร์ตัวเอง
โอ้ยได้สปอย
ไม่รู้จะรู้กูเล่นได้แล้ว
เอ้ยบังคับ
ไม่ฮิต
ไอ้เหี้ย
ลบ
อัดเป็นคนดีจริงเลยขอบอลให้กูด้วย
เบา
ผ่านเลย
เฮ้ยรับรับสกิลเมื่อต่อสู้ได้คอเพิ่มหนึ่งเม็ด
ขอเจอสารหน่อยอัดคุง
ตัดเวทไม้เหรอ
แล้วก็ตายไป
ไปไปเปิด
หนึ่งสอง
เปิดเบิร์ดเปิดเบิร์ดเบิร์ด
เลิฟจริงๆอัดคุงคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปเถอะ
ดูเพื่อนหาเพื่อน
กูตายอยู่แล้ว
เอาอีกสองตัว
ผมเลี้ยวผมเลี้ยวแล้วไปแล้วไม่ใช่ว่าอะไร
ลง
ไอ้นี้เก้าพันไอ้นั้นเท่าไหร่อะหมื่น
มีภาษาไทยทิศเกียรติจัว
หมื่น
ไม่กล้าสู้แล้วเลี้ยวไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้สามได้สามอุ้ยมันสปอยแล้วอะ
ว้าว
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านไปซะแล้วแต่ไม่ฮิตนะไม่
ผ่านเดินครับ
ไม่จริงเราก็ย้ายแบบนี้ได้เราก็ตี
ยิง
โอ้
ไม่โดน
ยสปอย
ไม่ย้อนด้วย
ทำไมวะ ทำไมไม่โดนวะ
แล้วสปอยแล้วอ่ะป๋า
ไม่โดนเฮียเทควัน
ใช่
โอ้ย
อาทิตย์หน้าผมต้องซื้อสามกล่องใช่ไหม
ใช่อ๋อแล้วไป
ใช่เดี๋ยวสั่งมา
ดีกว่าไหมอะก็ดีกว่าแต่ลืมคิดเองเอา
แล้วก็เดี๋ยวผมซื้อนั้นด้วยไอ้
อ้าว
สามเอ็ดหนึ่งกล่องแล้วก็สามสี่สอง
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ติดทั้งคืนไหม
อ้าว
อ่าใช่ทั้งคืน อย่า
อ่าโอเค
อ้าว
เลย
ก็เป็นสามร้อยหก
เลย เลยเบลห้าใช่ไหม
อันลองหมา
สามสี่ไม่มีอ่ะสามสี่มีอยู่แล้ว
โอ้ยมึงทีทีมาที่กูจะปล่อยแล้วเนี่ย
โอ้ย
แล้วก็สามหนึ่งด้วยสอง
ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยย้อน
ม่วงเผา
อ่า
ไม่ทันแล้ว
สภาพนอนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่สามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็สามสี่สอง
โม
แล้วไม่ใช่
ไอ้สาม
กอง
ตันแรงด้วยตัวนั้นตีหนึ่ง
สี่มันมีคาตาไลท์สี
แต่ดูแต่ดู
เมตร
อ่าใช่
ใช่ต้องเวลสองก่อน
ดีนะดี
บึ้ม
แล้วลืมคิดด้วย
ไม่ตัด
สภาพนอน
ไอ้การเช็คที่ของมัน
ตีตี
ตี
ไอ้
ตอนเวลสอง
เฮ้ย
โอ้ยจะก่อนจะใช่ไหมวะ เอาแล้วมันตัดสินตรงนี้แหละ
มันได้จริงเลยเหรอ
เอ้ย ตัวตัวตัวหนึ่งใบไประดับประเทศ
เฮ้ย ครบเจ็ดพอดีเป๊ะ
ใช่เหรอรอบนี้อ่ะ
ไม่ใช่คือพูดพูดกระตุ้นกระตุ้น
ไอ้เชี่ย
กระตุ้นด้วยมันอะไรอะครับ
สองคียิงสอง
ตายหนึ่ง
คู่สอง
เนี่ยมันทำกูตายแล้วแหละ ไม่น้องไหนไม่ตายง่าย
เว้ย
ระเบิดไม่ได้ด้วย
ลบไปหนึ่งคลิยิงสองก่อนที่รู้อะ
และ
นี่เล่นมาหลายปี
มา
เฮ้ยกัน
เล่นมากี่แล้วไม่รู้ว่า
เฮ้ย ห้าพันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตาย
อะไรวะ
ลุกมาก่อน
ไม่ใช่
ลุกก่อน
สองพัน เฮ้ย สามพัน เอาอ่ะ
ไม่เล่นเหรอ
ไปไปตายได้แล้วแหละ
สองคียิงสอง
ตัดไหลเย็ดแม่งเต็มเลย
ยิงสองก่อนที่รู้อะ
ลงไปทิม
กูไม่มีเทม
ตายให้ไปเลย
ชนะเฉย
อ้าวจัดก่อน
ไอ้เหี้ย
สอง
คืนวงการในรอบสิบปี
ดูไปดูไป
นานจังวะ
โอ
ทำมืออย่างกากเลย
้